ชายคนหนึ่งทนความยากจนไม่ไหวจึงตัดสินใจกระโดดตึกฆ่าตัวตายแต่เขากลับตกลงไปในทะเลและพบว่าทะเลเต็งไปด้วยทองคำเมื่อเห็นแบบนั้นเขารีบซื้อรถบรรทุกหลายสิบคันขนทองกลับมาที่บ้านไม่กี่ปีต่อมาเขาก็สร้างอาณาจักรธุรกิจของตัวเองขึ้นมาได้แต่เพื่อไม่ให้ภรรยาเสียความรู้สึกเขาตัดสินใจปิดบังตัวตนที่แท้จริงอยู่บ้านดูแลครอบครัวแทนสิปีผ่านไป ภร,รยาได้รับการช่วยเหลือจากเขาอย่างลับๆจนสร้างธุรกิจของตัวเองได้สําเร็จและกําลังจะกลายเป็นประธานบริษัทที่กําลังจะเข้าตลาดหุ้นเมื่อรู้ข่าวนั้นเขาดีใจมากรีบไปที่หน้าประตูเพื่อรอต้อนรับภรรยาพร้อมตั้งใจจะบอกความจริงเรื่องตัวตนของเขาแต่กลับเห็นรอยจูบบนลำคอของภร,รยาดูบังเอิญนี่มันรอยจูบนี่ <c oughs> นั่นไม่ใช่ว่าเตรียมไว้ให้ฉันงั้นเหรอทําไมเธอถึงเย็นชาขนาดนี้ไปที่ห้องนอนแล้วเอาผ้าห่มให้ฉันหน่อยเออได้ เมื่อกี้ยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลย ได้เดี๋ยวฉันจะถ่ายรูปให้ดูนะหลีมเมงลูกเธอช่วยอธิบายมาหน่อยว่านี่หมายความว่ายังไงนี่แครแนเกยที่ขูของของของฉันโรคจิตหรือแกเอาขึ้นมาโรคจิตงั้นเหรอฉันนี่เหลอโรคจิตที่ผ่านมาใั้ทำทุกอย่างก็เพื่อครอบครัวฉันสนับสนุนงานของเธอทำงานเหมือนเป็นทาสเธอตอบแทนฉันด้วยอะไรฮะเธอไปถ่ายรูปโป๊ก,กับคนอื่น ตอบแทนฉ ok ันด้วยการสวมเขาเนี่ยนะเราแค่คุยกันแลกเปลี่ยนรูปถ่ายเฉยๆเพื่อเห็นจะต้องวุ่นวายอะไรเลยแลกเปลี่ยนเรื่องถ่ายรูปเลยนี่เธอหลอกเด็กหรือไงบอกฉันมาให้ชายชูนั่นมนเป็นใครกันแน่ชายชูอะไรกันลินเป่าหนเขาคอยดูแลฉันเขาคอยห่วงใยและเข้าใจเขาคือคนเดียวในชีวิตที่รู้ใจฉันที่สุดนี่เธอพ่อคะาพ่อทำอะไรนะ่ หลี่มั่งลู่เธอกล้าพูดต่อหน้าลูกไหมว่าเธอกับหลินป๋อเวินไม่มีอะไรกันแก้วจี้เฉียนฉันรับได้ที่คุณไม่มีความก้าวหน้าฉันรับได้ที่คุณอยู่บ้านเกาะฉันกินแต่คุณกลับไม่มีความเชื่อใจฉันเลยสึกนิดหนึ่งกันเหรอ พ่อคะพ่อเข้าใจผิดจริงๆนะคะแม่กับคุณอาหลินเป็นแค่เพื่อนธรรมดากันจริงๆค่ะอีกอย่างพวกเราเป็นผู้หญิงใครบ้างจะไม่มีเพื่อนสนิทผู้ชายแล้วคะใช่ครับพ่อคุณอาหลินคนนั้นเขาก็เป็นแค่พนักงานบัญชีโรงงานแม่เองเขาแนะนำงานให้ผมด้วยเกาจิ้นเจี๋ยแกาสันซานนี่พวกแกรู้หมดแล้วใช่ไหมฮะในสายตาพวกแกยังเห็นฉันเป็นพ่ออยู่หรือเปล่าไม่ใช่แบบนั้นนะคะพ่อทำไมคุณถึงลุมเสื้อผ้าไว้ที่บ้านผมล่ะเป่าเวิน อลินเอ้านี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นแกเองเหรอลินปอหวนเออสวัสดีครับผมเองครับลินปอหวนเป็นหัวหน้าฝ่ายบัญชีโรงงานดับหนึ่งในอันเฉิงเพื่อสนิทของเมืองลูกครับลีเมื่งลูกเธอกล้าหักหลังฉันเพื่อพู้ชายอย่างนี้เนี่ยนะหยุดนะทำะไรอะ เมืองลู่สามีคุณเขาเรื่องรูปถ่ายเจ้ก็กลัวคุณจะคิดมากก็เลยไม่ได้บอกกับคุณฉันจ,จะบอกอะไรให้นะฉันรู้จักกับป่าวันก็ที่จะรู้จักกับคุณเสียอีกถ้าเราจะมีอะไรกันแล้วมีกันไปนานแล้วพ่อครับพ่อกับแม่อยู่ด้วยกันมันตั้งหลายปีเชื่อใจกันบ้างไม่ได้หรอคะนั่นสิครับพ่อพ่อทําอะไรครับเนี่ยงานผมนี่ต้องพึ่งอลินอยู่นะพวกแกเหล่าเกาผมกับเมืองลู่ เราก็แค่ชอบอะไรเหมือนๆกันผมแค่อยากให้เขามีความสุขถ้าคุณไม่สบายใจกับเรื่องนี้ต่อไปผมจะไม่ถ่ายรูปอีกก็ได้ใส่หวัวไปฉันไม่เคยพบเจอผู้ชายที่ไม่เอาไหนอย่างคุณมาก่อนเลยฉันอยู่ข้างนอกทำงานงกงอยู่คนเดียวมาตั้งหลายปีไม่มีใครให้พึ่งพาฉันได้เลื่อนขั้นไปผู้อำนวยการโรงงานหรือเป้าเหมอือนเคาช่วยเหลือฉันและคุณละ่ะคุณเอาแต่ทำกับข้าวทำอะไรไม่เป็นเลยสักอย่างฉันเหลอไม่เคยช่วยเธอ นนี่เธอมัพอได้แล้วจะบอกอะไรให้นะก็ได้ฉันต้องมาแต่งงานกับตัวถ่วงอย่างคุณเป็นเรื่องที่ฉันเสียใจที่สุดตลอดชีวิตตัวทวงงั้นเหรอลีมั่งลูก20ปีก่อนเธอป่วยหนักปางตายใครป้อนข้าวป้อนยาเธอใครเฝ้าดูแลเธอทั้งวันทั้งคืนน่ะแล้วตอนนี้เธอกลับมาว่าฉันเป็นตัวถ่วงหาผู้หญิงดีๆสักคนแล้วแต่งงานเธอนะ มันก็แค่ตัวถ่วงไม่เสี่ยวลูกเธอจะเป็นตัวถ่วงของฉันได้ไงเธอคือผู้หญิงคนเดียวที่ฉันได้เลือกแล้วช่วชีวิตนี้จะรักและซื่อสัตย์ตลอดไปชั่วชีวิตนี้รักและซื่อสัตย์ตลอดไปหรืมั่งลูกนี่เธอลืมคําสัญญาของเราไปแล้วอย่างนั้นเหรอ เพื่อเธอฉันถึงขนาดยอมไม่ไปดูใจท่านในวาระสุดท้ายเลยแล้วฉันไปห้ามคุณเหรอคุณเป็นคนตังใจทําเองไม่ใช่เหรอฉันไม่เคยไปบังคับอะไรคุณเลยแล้วอีกอย่างคุณกินก็เงินของฉันใช้ใจก็เงินของฉันบุญคุณอะไรฉันจดใช้ขึ้น,นหมดแล้วบบลูกๆขอโทษด้วยนะทั้งหมดเป็นเพราะผมเองเป็นต้นเหตุให้คุณต้องทะเลาะก,กับสามีนี่คือของขวัญปีใหม่ที่ผมเตรียมให้คุณกับลูก แต่ในเมื่อสามีคุณไม่ชอบหน้าผมขนาดนี้งั้นผมขอมอบให้พวกคุณก่อนเลยแล้วกันต่อไปนี้ผมจะไม่โพลหน้าให้พวกคุณเห็นอีก <c oughs> oh. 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 แม่คะนในใอยขออัญ,ญามณีงานสังทรพ,พิเศษจิตรกลซื้อเลยนะคะเผอวัน oh. oh. คุณจ่ายแพงเกินไปแล้วก่อนหน้านี้ผมเห็นคุณเอาแต่จ้องตู้นั้นตลอดเลยรู้ว่าคุณชอบเลยซื้อมาให้ถือซะว่าเป็นของขวัญที่คุณได้รับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงงานแล้วกันอิลินครตอนนั้นอาก็ใช้ความอ่อนโยนกับความเอาใจใส่เอาชนะใจแม่จนได้เป็นรักแรกของแม่ใช่ไหมคะอะไรนะ<บ>รักุลแรกเมืองลูกที่ผ่านมาผมทำผิดต่อคุณแต่ตอนนี้ขอแค่คุณ มีความสุขผมก็พร้อมจะไปเอ๊เดี๋ยวก่อนครัคุณอาคนที่ควรไปไม่ใช่คุณอาแล้วคะ่ะแต่เป็นเขาพ่อคะพ่อให้ความสุขกับแม่ไม่ได้ก็ควรลีกทางให้คุณอาได้แล้วคะ่ะเกาสันซานเกาจุ้นเจีย๋ยฉันลำบากแทบตายผู้สาเรเลี้ยงดูพวกแกส่งเสียให้เรียนจนโตวพวกแกเห็นแต่เงินแค่นี้ ถึงกับลืมทุกอย่างที่พ่อแท้ๆของแกทำให้อย่างนั้นเหรอทุ่มเทเหรอที่ผ่านมาแม่เป็นคนทำงานหาเลี้ยงครอบครัวมาตลอดนะพ่อล่ะมันมันอยู่บ้านเฉยๆไม่ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเทียบกันแล้วไม่ทำเพื่อครอบครัวมากกว่าพ่อเยอะแม่กำลังจะได้เล่นตำแหน่งไปผอโรงงานแล้วจะมาจมหลักอยู่กับพ่ออีกไม่ได้มองหน้าผมทำไมโทษใครไม่ได้หรอกนอกจากตัวพ่อเองที่ไม่ได้เรื่องเอาหรืนับปากผมแล้วปีหน้าผมจะได้ไปทำงานที่โรงงานอันดับหนึ่งแล้วพ่อล่ะพ่อพ่อยแท้ของผมพ่ออะไรผมได้บ้างอ่ะ ขนาดอาลินยังให้เงินหนูตั้งห้าแสนเป็นสินสอดพ่อไม่อายบ้างเหรอถ้าพ่อรักแม่จริงพ่อก็ควรปล่อยแม่ไปมีอนาคตที่ดีเถอะได้พวกแกแต่แดนเราสอบเข้ามาหา,าลัยได้แล้ว,ลวนะคะเกง่งมากเลย <laughs> <laughs> พ่อครับเราเพว่อผมเรียนจบแล้วผมจะดูแลพ่ออย่างดีเลยหนูก็จะดูแลพ่ออย่างดีดเหมือนกันค่ะพูดจริงนะพ่อจะรอให้ลูกทั้งสองคนมาดูแล เกา็เจยงเก็เฉีิงดูลูกตัวดีสองคนที่แกเลี้ยงมาสิฉันนี่มาเลี้ยงคนอักตันอยู่ไว้กับตัวเล้จริงๆได้ได้ฉันจะไปฉันจะไม่อยู่เกกับพวกแกแล้วได้ จะไปเองไม่ได้เมื่อลูกกำลังจะได้เป็นพวกในการโรงงานแล้วต้นให้พวกมันอยากกันให้เด็ดขาดจะได้มาอยู่กับฉันเออโทรค,คุณเกาคนที่ควรไปคือผมตั้งหากโอ้ยอคุณอลิน,ออลนคุณเกานี่คุณดเดี๋ยวจะเถียงคุณทอาบ้าเลยคุณเอาสาเตินพ่อพ่อก็ไม่ยอมฟังวันนี้พ่อกล้นทำร้ายอลินได้วันหน้าพ่อกล้นทำร้ายได้เหมือนกันแม่คะรีบๆอยากกับพ่อไปเลยนี่ฉันไม่เคยหุบปากไปเลยนะ เก่าจิ๋วต้องฆ่าแกงกันหมดบ้านคุณถึงจะพอใจใช่ไหมใส่หัวออกไปถึงบ้านหลังนี้ซะแกไม่คู่ควรเป็นพ่อฉันชีวิตคู่ของเราจบสิ้นแล้วท่านจะอย่า สามวันตรงจีนหล er> ี่เมิงลูกคือคนที <t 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 ่พี <t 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 ่คอยช่วยเหลือมาตลอดแม้แต่งานของเกาจุ <t <t ้นเจี๋ยเด็กเมื่อวานซื้อนั่นพี่ก็เป็นคนว่ายวานให้ฉันจัดการตอนนี้พวกมันกลับมาแวงกัดพี่ในทน่คุณสิ้นดีพี่คะ เธอก็แค่ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งไม่มีอะไรเลยพี่คิดจะปิดบังตัวตนของตัวเองเพื่อผู้หญิงคนนี้จริงๆเหรอเซียวรู้เป็นคนที่หญิงในศัตสีทันทีที่เธอรู้ตัวตนที่แท้จริงเขาต้องรู้สึกด้วยค่าแน่และคงไม่ยอมแต่งงานพี่เลยต้องปิดบังตัวตนไว้แล้วก็จะแอบมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้พี่คะหลี่มั่งรู้ไม่คู่ควรกับพี่เลยสักนิดนาฬิกาพกเรือนนี้ เป็นของที่แม่ทิ้งไว้ให้พี่ถ้าแม่ยังอยู่จนถึงตอนนี้แม่ก็คงไม่อยากเห็นพี่เป็นแบบนี้หรอกค่ะแม่ครับผมขอโทษนะครับัลโหลครับแม่จื่อเฉียงแม่แม่เป็นอะไรอ่ะแม่ไม่เป็นอะไร เซรู้ <c oughs> เะรู้เป็นอะไร <c oughs> ไม่สบายเลยเดี๋ยวฉันตามหมอให้ฮัลโหลแม่รอแป๊บหนึ่งนะครับ <c oughs> ลูกแม่ชอด <c oughs> ฉันจะรีบกลับมา <c oughs> แม่ <c oughs> <c oughs> พี่จะอยากับหลีมั่งลูก เสี่ยววี่ช่วยพี่จัดการเรื่องหนึ่งทีวันงไหครับไม่เจอกันนานสวัสดีครับสว,ส,สวัสดีคับสวัสดีคุคน,นะคว้าวสวัสดีสมกับเป็นโรงงานอันดับหนึ่งของอันเฉิงจริงๆจัดงานเลี้ยงได้หลังการขาานาดน,นี้ดูเธอทำหน้าเข้าถ้าไม่ได้เป็นผู้ในการโรงงานเมื่อไหร่ทุกอย่างก็จะเป็นของเราทั้งหมด <c oughs> คุณลี่ได้ยินมาว่าจะมีประกาศในงานเลี้ยงคืนนี้ว่าคุณจะได้เป็นผู้อำนวยการโรงงานคนต่อไปยินดีด้วยครับ ขอบคุณนะคะตอนพนักงานจัดการลี่ได้เป็นผู้อำนวยการโรงงาน่าลื่นสนับสนุนคู่ผงที่เป็นพนักงานเก่าแก่ด้วย <c oughs> นะครับแน่นอนค่ะแฟนหนูพูดถูกจริงๆคบคนที่ใช่ชีวิตก็จะสดใสมีแต่อหลินกับแม่เท่านั้นที่เยันคู่กันแล้วเหมาะสมกันขนาดนี้ไม่ต้องพูดถึงอาหลินหรอกไอ้แก่นั่นที่บ้านเราน่ะชาตินี้เขาไม่มีปัญญามาง,งานเลื่องหรูแบบนี้หรอกพี่ชายฉันกำลังจะออกมาแล้วทุกคนเตรียมตัวให้พร้อม 你看。 ปีนี้โรงงานงงานนี้ประจําปีปกติแล้วจะไม่จัดจากขนาดดีแต่พอที่ยิมาว่าประธานกรรมการจะกลับมาแล้วเชจะมอบรางวัลให้พนักงานที่ได้เลื่อนตำแหน่งด้วยมันเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยเขาไม่ได้เป็นแค่บบบริหารโรงงานเราอันดับหนึ่งเท่านั้นแต่ยังเป็นเสถียรอันดับหนึ่งของเจงเฉิงด้วยวันนี้เขาเตรียมของขวัญมามูลค่าสิบล้านมาแจกให้พนักงานนี่ถ้าใครเป็นลูกของเขานะจากนั้นก็สบายไป50ปีท่านประธานใจปั้มขนาดนี้ถ้าฉันได้แต่งงานเมื่อไหร่เชิญท่านมาเป็นประธานในพิธีต้องเป็นงานที่ดูดีมีแนบ เดี๋ยวตอนที่ท่านประธานมอบรางวัลให้เธอฝากพูดอะไรดีๆถึงฉันด้วย <c oughs> ไว้ใจได้เลยสว,ส,สวัสดีคร,ระพี ทั้งชีวิตนี้เหล่เาเก่าคุณไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้คุณควรพาเข้ามาเปิดหูเปิดตาบ้างนะคนอย่างเขาไม่เหมาะกับของดีๆแล้วค่ะเขาไม่มีคุณสมบัติพอเธอพูดถูกที่นี่ยไม่ใช่ว่าใครหน้าไหนก็เข้ามาได้อีกอย่างไอ้แก่และน้ำยาอย่างเขาจะมาใช้ทุนไทยคนแถวเนี้ยยังไม่คู่ควรเลยเ <c oughs> มืองลู่เดี๋ยวคุณก็จะได้เป็นผู้นในการโรงงานตามฝันแล้วนะ จะอยู่เคียงข้างคุณเองท่าน mm. <laughs> ประธานมาแล้ว ดาวโหลดในชอเพื่อดูตอนถัดไป